สวัสดีค่ะ วันนี้สวนชุมพรอ้อมดำนะคะ วันนี้เราจะมาตัดกล้วยหอมทองกันค่ะ นี่ก็ครบ แปดเดือนเต็มนะคะ เราจะมา ตัดไปจำหน่าย ลักษณะของกล้วยหอมทองนะคะ ปีนี้เครือนี้สมบูรณ์มากนะคะ ลูกแน่นนะคะ เครือใหญ่ ทีนี้ การการตัดกล้วยนะคะ การตัดกล้วยก็มันจะมีวิธีการตัดนะคะ เพราะเราไม่ได้เอ่อสวนที่เป็นมีสลิงในสวนนะคะ เราก็ตัดเอง ตัดเองนะคะ ตัดเองเพื่อที่จะเอาไปจำหน่าย ง่ายๆของของการตัดกล้วยนะคะ เราดู ถ้าไม่แน่ใจนะคะว่ากล้วยเนี้ยจะได้หรือไม่ได้ แต่เครือนี้ได้แล้วนะคะ เพราะว่าหวีเนี้ยเริ่มบานออกจาก จากจากตัวตรงนี้นะคะ เห็นไหมเห็นไหมว่าตรงนี้ กับตรงนี้มันมีระยะห่างแล้วกล้วยเริ่มบานแล้วเครือนี้ตัดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่แน่ใจเรามีวิธีการบอกนะคะ ดึงดึงลูกกล้วยมาหนึ่งลูก ดึงลูกกล้วยมาหนึ่งลูกนะ ดึงมาเลยนะคะ ใช้มีดนะคะ ปาด อ่าเห็นเนื้อไหมคะว่าเหลือง แปลว่าเนี่ยกล้วยสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว คนที่จะซื้อไปบริโภคก็มันจะมีความหวานอร่อยเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่กล้วยอ่อนที่เอาไปบ่มนะคะ ทีนี้ เราดูข้างในนะคะที่ปาดครั้งแรก นี่คือปาดครั้งที่สอง เห็นไหมคะ ว่ากล้วยเหลืองมากสมบูรณ์มาก ทีนี้การทำกล้วยมีคุณภาพก็คือเราต้องดูดูลักษณะของกล้วยว่าเราจะตัดได้ตอนไหน มันมีวิธีอีกวิธีหนึ่งที่สวนตอนนี้ก็กำลังทำไว้คลิปหน้านะคะ จะสอนให้ แต่วันนี้เราจะมาตัดกล้วยไปจำหน่ายกันนะคะ บางคนไม่ทราบไม่แน่ใจ ก็ทักทายกันมาได้นะคะ มาสอบถามว่าทำกันยังไงนะคะ ทีนี้การตัดกล้วยนะคะ เหมือนตัวอ้อมเองเนี่ย อ้อมจะเตี้ย ไม่สามารถที่จะดึงกล้วยอย่างเงี้ย แล้วอ้อมตัดตรงนี้ได้ วิธีการของอ้อมก็คือ ที่ใช้กันนะคะ ส่วนมากเขาจะใช้กันทุกสวน แล้วแต่เทคนิคใครนะ ถ้าคนสูงๆก็ตัดตรงนี้ได้เลย แต่อ้อมตัดไม่ถึงนะคะ อ้อมก็จะตัดอย่างนี้นะคะ อันนี้วางไว้ก่อนนะคะ สับที่ต้นนะคะ สับ หนึ่ง สับแล้วนะคะ สอง เพื่อจะให้กล้วยตัวเนี้ยโน้มลงนะคะ ระวังระวังวัวสปริงเกอร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทับหัวสปริงเกอร์เดี๋ยวแตกมีปัญหาอีก นี่มันยังไม่ลงใช่ไหมคะ เราก็ค่อยตัด อย่าดึงมาอย่างนี้นะคะ ถ้าดึงมาอย่างนี้เราจะรับน้ำหนักกล้วยไม่ได้นะคะ เราต้องค่อยๆนะคะ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆสับนะ แล้วก็โน้มลงมานะคะ โน้มลงมานะคะ โน้มเห็นไหมคะ โน้มลงมาค่อยๆโน้มลงมา เราจะยืนอยู่ข้างหลัง ใช้มือที่ถนัดจับมีดนะคะ ช่วงจังหวะนี้เราจะตัดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ นี่กล้วยที่เราได้ นี่คือกล้วยที่เราได้ จะอยู่ลักษณะนี้ สนใจยังไงสอบถามกันมาได้นะคะ วันนี้ก็ ขอจับ คลิป การตัดกล้วยหอมทอง ไว้แค่นี้นะคะ ผลผลิตในสวนค่ะ สวัสดีค่ะ